สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเราจะมาบอกกล่าวกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ถือเป็นเดือนที่ดีมากเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะดาวหลายดวงนะคะโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีสมัยขอไล่มาตั้งแต่ดาวพระจันทร์เลยนะในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมดาวพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีค่ะต่อมานะคือดาวพระอังคารและดาวพระพุธที่เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่มีนาคมดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีส่วนดาวพระอาทิตย์จะเป็นเกษตราธิบดีในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะส่วนดาวพระราหูดาวมฤตยูและดาวพระเกตไม่ได้เกณฑ์เกษตราธิบดีแต่ดาวพระราหูเป็นเทวีโชคซึ่งนั่นก็หมายถึงดาวหลายดวงนะการโคจรลักษณะนี้ที่เป็นเกษตราธิบดีหลายดวงแบบนี้ต้องรอนานถึง สามสิบ ปีถึงจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจังหวะเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆคุณต้องไปก่อเกิดไปพัฒนาไปสร้างไปใช้โอกาสการโคจรของดวงดาวในครั้งนี้ทำให้ตัวเองเจอกับความก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบความสำเร็จแต่ละลัคนาราศีจะโดดเด่นในเรื่องใดเรามาเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีโอกาสดีๆใดบ้างที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะและดาวพระราหูก็โคจรเป็นเทวีโชคได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคแบบนี้นะคะส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างแน่นอนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พี่สาวน้องสาวคุณน้านะคะคุณป้านะหรือหัวหน้างานที่เป็นเพศหญิงเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศหญิงหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนบ้านคุณที่เป็นเพศหญิงเขาก็อาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในบางเรื่องก็เป็นไปได้ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้นะคะพยายามสร้างสรรค์โอกาสให้ดีให้เอ่อพยายามสร้างสรรค์โอกาสที่ดีให้กับตัวเองคุณจะมุ่งมา่ปรารถนาเรื่องใด ต้องไม่ท้อนะคะ ต้องขยันต้องลุย ดาวพระอังคารค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณ และดาวพระอังคารก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในขณะนี้ด้วย คุณจะต้องรู้เลยว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน คุณจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่เกิดประโยชน์นะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวตัวแทนของความขยันขันแข็ง การแข่งขัน การบู๊ การลุย ดาวพระอังคารเป็นตัวแทนของอาชีพที่เกี่ยวข้องกับตำรวจทหารนักกีฬา ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตัวคุณจะต้องบู๊หน่อยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปทำอาชีพเป็นนักกีฬาหรือไปเป็นตำรวจนะ เพียงแต่ว่าเป็นการยกตัวอย่างลักษณะของดาวพระอังคารให้ฟัง แล้วเราก็ดูลักษณะของตำรวจเขาค่อนข้างจะบู๊นะ เขาไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ทหารต้องมีการถือปืนนะ ทหารต้องมีการ เอ่อ ต้องมีความแข็งแกร่งนะ เพราะฉะนั้นงานคุณ คุณจะต้องรู้เลยว่าในจังหวะนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องมุ่งมั่นแค่ไหน คุณต้องตั้งเป้าหมายยังไง คุณต้องขยันมากขนาดไหน มันต้องมีเหงื่อตก มันต้องมียางออกอย่างแน่นอนนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ส่วนท่านใดบอกว่า โอ้โห อยากได้เงินเพิ่มมากขึ้น ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ และดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ ดาวพระพฤหัสเป็นตัวแทนของตำราหนังสือครูอาจารย์ ดาวพระพฤหัสเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ ความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นงานที่ชาวลัคนาราศีกุมทำ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับการเขียนหนังสือ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดองค์ความรู้แบบนี้จะมีมุมที่ดีสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณได้ ถ้าคุณมีอาชีพเป็นครูบาอาจารย์ในช่วงนี้เปิดสอนพิเศษค่ะ หรือว่าหากิจกรรมหางานเสริมหางานเพิ่มในช่วงนี้ก็จะสร้างรายได้ให้กับตัวคุณได้เป็นอย่างดี หรืองานใดที่มันเป็นลักษณะของการ เอ่อเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นลักษณะที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ก็จะมีมุมที่ดี กลุ่มลูกค้าของคุณถ้าเป็นวัยสูง เอ่อ คนที่สูงวัยเป็นวัยชราแบบนี้ค่ะ ก็จะมีมุมที่ดี ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงวัย ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนานา อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องรู้จังหวะ เราต้องเอาประโยชน์จากการโคจรของดวงดาวมา adapt ใช้กับดวงของตัวเองนะ คุณจะต้องรู้ว่าคุณอยากมุ่งมั่นเรื่องการงานดูดาวพระอังคาร ตอนนี้เป็นเกษตราธิบดีใช่ไหม ต้องขยันให้มากขึ้น คุณอยากได้เงินเพิ่มมากขึ้น คุณต้องข้องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ คุณต้องข้องเกี่ยวกับองค์ความรู้ การถ่ายทอด การสอน การเรียนรู้ หรือเป็นจังหวะที่คุณจะเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองก็ได้ ส่วนใครบอกว่าฉันอยากมีความรักที่ดีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้นำ ลาภยศ เกียรติยศ ชื่อเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นงานของเออขออภัยค่ะ ความรักของคุณ มันอาจจะมาจาก การที่คุณได้มีลาภยศเพิ่มขึ้นหรือได้ไปเจอคนที่มีขั้นมีตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ไปเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณแบบนี้ก็ได้นะคะความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะคะหรือความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมมันก็อาจจะมาพร้อมกับการงานที่มันกำลังขยับก้าวหน้าแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือได้ไปเจอกับคนมียศมีตำแหน่งหรือได้ไปเจอกับคนที่เขามีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ